สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ Pupe Signature ค่ะ คลิปนี้ปูเป้จะมาแนะนำนะคะ วิธีการแก้เคล็ดกระเป๋าสตางค์สีที่ไม่ถูกโฉลก เพื่อนๆหลายคนน่ะอาจจะมีสีกระเป๋าสตางค์อยู่แล้วนะคะ แต่ไม่ถูกโฉลกกับเรา แต่เราชอบอะเนาะเราจะทำยังไงได้บ้างนะคะ แล้วก็แก้วิธีการแก้ไขอะแก้เคล็ดทำอย่างไร ปูเป้จะมาบอกในคลิปนี้นะคะสำหรับกระเป๋าสตางค์ของปูเป้นั้นเป้เกิดวันจันทร์ สีที่สามารถเรียกโชคดูดทรัพย์ได้ก็จะเป็นแนวสีม่วงกับสีดำนะคะ ซึ่งปูเป้อะก็ถูกโฉลกกับกระเป๋าสตางค์ใบหนึ่งนะ ทำมาจาก หนังปลากระเบน มันจะแบบเวลามันโดนไฟอะค่ะ แบบเนี้ย มันจะวิบวับวิบวับวิบวับนะคะ สวยงาม สามารถออกงานกลางคืนได้นะคะ นะคะ มันก็จะประมาณนี้ว้าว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 แบบนี้นะ ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งแล้วแต่ใครจะชอบนะคะสำหรับคนจีนแล้วก็ถือว่ากระเป๋าหนังปลากระเบนอ่ะมันสามารถเรียกโชคเรียกลาภได้นะคะ อันเนี้ยกระเป๋าใบนี้ปูเป้ซื้อที่ ร้านฟินดิบนะคะ ใบละ 3,000 กว่าบาทนะ เพื่อนๆชอบก็ลองไปซื้อดูได้นะ อันนี้ปูเป้ไม่ได้ขายนะคะ ไม่ได้มาโปรโมทไม่ได้อะไรเลย เพียงแต่ว่าจะบอกว่ามันก็สวยดีค่ะ การตัดเย็บก็เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะจะมีช่องใส่บัตรนะ มีช่อง ใส่เงิน มีซิปตรงกลางใส่เหรียญนะคะ แล้วก็ซิปเขาก็โอเค ก็ตามราคาละค่ะนะ มาค่ะปูเป้จะพูดนะคะ อันดับหนึ่งเลยก็คือว่า อ๋อเดี๋ยวบอกก่อนวิธีการแก้เคล็ดมีทั้งหมด 5 วิธีด้วยกันนะคะ อันดับแรกเลยก็คือให้เพื่อนๆนั้นมีกระเป๋าสตางค์มากกว่า2ใบ ใคร เหมือนกับว่า ชินแสบางคนแนะนำให้มีกระเป๋าใบเดียวใช่ไหมแต่ปูเป้แนะนำให้มีหลายๆใบก็คือ2ใบก็ได้นะ ใบหนึ่งใช้เก็บเหรียญ อีกใบหนึ่งเก็บธนบัตร อีกใบหนึ่งเก็บพวกบัตรนะคะ เพื่อเวลาหายอ่ะมันจะได้ไม่หายทั้งหมดนะ แล้วก็จะได้ไม่ต้องเสียดายด้วยนะคะ บางทีกระเป๋าสตางค์หายไปแต่ไอ้บัตรไอ้ กระเป๋าที่ไว้ใส่บัตรยังอยู่อะไรเงี้ย เราก็จะไม่ต้องไปเสียเวลาไปแจ้งความ ว่าของหายอะไรอย่างนี้นะคะ มันยุ่งยากค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือหากระดาษนะคะ กระดาษสีก็ได้มาเขียนเอาไว้ว่ากระเป๋าสตางค์ใบนี้สีอะไรนะคะ สมมุติว่าเพื่อนๆเกิดวันอังคารก็เขียนว่ากระเป๋าสตางค์ใบนี้สีชมพูในป้ายราคาของกระเป๋านะคะ อย่างเช่นก็ป้ายราคาน่ะมันแขวนเอาไว้ตรงนี้ใช่ไหม เราก็ขีดทิ้งออกไป แล้วก็เขียนว่ากระเป๋าใบนี้สีอะไร แล้วเราก็เก็บซ่อนเอาไว้นะคะในกระเป๋าสตางค์ของเรานั่นเอง ให้มิดชิดไม่ให้ใครเห็นนั่นเองนะคะ ข้อที่ 3 ก็คือ หาของเสริมดวงมาใส่เอาไว้ ก็แล้วบางคนอาจจะมีเต็มกระเป๋าเลยใช่ไหมคะ และก็บางคนอาจจะมีธนบัตรที่เรียกเลขสวยๆอะค่ะ เอามาใส่ไว้นะคะ อย่างเช่นปูเป้น่ะจะมี ธนบัตรสีทองแล้วแต่แบบบางคนอาจจะเอาแบบ แบงค์ร้อยตอนที่ว่า ของที่มีในหลวงรัชกาลที่ 9อ่ะจะมีอยู่อันครั้งหนึ่งอ่ะที่มันมีแบงค์เหลืองๆอ่ะนะคะ อันนั้นเอามาใส่ได้นะ หรือว่าเพื่อนๆอ่ะจะมี ATM สีเหลืองก็เอามาใส่ได้นะคะ ส่วนปูเป้อ่ะปูเป้ไปซื้อนี่มาใส่เลยค่ะ ธนบัตร เขาทำแบบพิเศษเนาะ ก็แบบเนี้ยเพื่อนๆเคยเห็นไหมอ่ะ นี่นะคะ เนี่ย ก็คือสีเหลืองแบบนี้เป้ก็เอามาใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์นะ เพราะว่ามันจะดึงดูดทรัพย์สร้างความโชคดีให้กับกระเป๋าสตางค์ของเรานั่นเองนะคะ เป้ซื้อจากไหนเป้ซื้อมาจาก Lazada เพื่อนๆลอง search ดูก็ได้นะ ใบละ100 กว่าบาทนะคะ แล้วก็เอามาใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์แอบไว้นะคะ แอบไว้เพื่อดึงดูดทรัพย์เข้ามาในกระเป๋าสตางค์ของเรานั่นเองนะคะ ข้อที่ 4 ก็คือใส่เงินเข้าไปเยอะๆเลย เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีเงินไม่มีทรัพย์อยู่ในกระเป๋าสตางค์นะ แล้วก็ไม่ต้องเรียงเลขเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย เพื่อนๆก็หาใส่มาหาใส่กระเป๋าสตางค์หาเงินมาใส่ในกระเป๋าสตางค์ให้มันเยอะๆเข้าไว้นะคะ เพื่อให้มันดึงดูด เงินดึงดูดเพื่อนของมันอะเข้ามาในกระเป๋าสตางค์ของเราทุกวันทุกวันนั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 ก็คือว่าให้คนที่ถูกโฉลกกับสีนั้นๆ ไปซื้อกระเป๋า แล้วเราก็บอกว่าเราขอยืมใช้ แต่จริงๆแล้วว่าให้เขาซื้อนะคะ แล้วเราก็บอกว่าขอยืมกระเป๋าสตางค์ใช้หน่อยนะคะ อันนี้เป็น เพียงแค่ความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ ก็คือให้เขาซื้อให้แล้วเราก็จะได้สีที่ถูกโฉลกกับเราที่ชอบนั่นเองค่ะ อย่างไรแล้วก็ตามนะคะ อันนี้ก็เป็นแค่เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะ ส่วนที่จะมีวินัยทางการเงินเราก็ต้อง จดบันทึกรายรับรายจ่ายของเราในแต่ละวัน ให้รู้ว่าเราใช้จ่ายไปกับอะไร และเราก็ต้อง มีวินัยในการใช้เงินด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าจ่ายซื้อของแบบอยากได้ก็ บางทีต้องคิดหน่อยเนอะว่ามันจำเป็นที่เราต้องใช้หรือเปล่า ซื้อไปใช้หรือซื้อไปเก็บกันแน่นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องเลิกทำวิธี อยากได้แต่ไม่รู้จะเอาไปใช้อะไร ให้เกิดประโยชน์ ต้องตัดทิ้งออกจากสมองไปเลยนะคะ อาจจะเวลาเราเจอสิ่งของที่ชอบในห้างสรรพสินค้าใช่ไหมคะ เราก็เดิน ผ่านมันไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อตอนนั้น เดินวนรอบห้างไปก่อน เดินคิดไปว่าเราอะจะเอาเจ้าเนี้ยที่เราอยากได้อะไปใช้ให้เกิดประโยชน์อะไร ให้มันคุ้มค่ากับเงินที่เราจะเสียไป หรือเราจะซื้อเพื่อเอาเงินเอามันไปวางไว้ที่บ้าน โดยที่มันต้องมานั่งให้มันนอนเหงาๆว่าเจ้าของไม่เห็นเอามันไปใช้งานอะไรเลย อย่างนี้มันก็เปลืองเงินของเรานั่นเองนะคะ อย่างไรแล้วก็ตามขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของปูเป้ หวังว่าเป็นประโยชน์สำหรับใครที่ชอบแนวแนวมูอย่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ